ดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ วันที่ 3 ตุลาคม 2568 ทุกคนค่ะวันศุกร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจอเด่น นะคะทุกท่านวิ่งลูดเนาะค่ะส่วนคู่ที่ใจ จับให้นะคะเป็นการหาความน่าจะเป็น นะคะทุกท่านก็มาจากฮานอยใหญ่ฮานอยที่จะทำแยกนอยนะคะทุกคนเอามาดัดแปลงตัวเลขดูนะคะ บางอันก็ ตรงอันตรงกันบางอันก็ไม่ตรงนะคะก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจเนาะพี่น้องเรามาดูวันที่2นะคะทุกคนคะ วันนี้รู้สึกว่าสายเบิ้ลสายลูดจะรอดนะคะ สายคู่ตุยนะทุกคน มาดูค่ะนอย เช้ามาแปะให้เด่น3และ2นะคะนอยเช้ามา8 8 0 3 8เด่นมา3นอย SD มา4 5 6 3 3วิ่งลูดรอดทุกคนมา3 2เด้งนอยอาเซียนนะคะมา8 4 7 2 7เด่นมา2เข้าคู่2 7นอยทีวีมา2 7 3 1 5นะคะเข้าคู่7 3 3 7มาตัวกลับนอยสตาร์เข้าป่านะคะมา6 7 8 1 0นอยท้องถิ่นมา7 6 2 5 6นะคะเด่นมา2นอยสามัคคีมา2 0 7 6 4นอยพัฒนามา1 7 1 7 4นะคะ แล้วก็มา3นอยพิเศษกับนอยปกนะคะ3003นะคะทุกคนคะ เอา มือเขาก็มีมือรุดก็มีพี่น้องถ้าสมมติว่านะคะ เจจะถามความเห็น FC นะว่า จะให้ทำต่อหรือให้หยุด <laughs> สำหรับฮานอยมัดรวม นะคะทุกคนค่ะ ก็กันแล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็มักบางคนก็บ่มักเนาะค่ะ ก็ทำต่อไปนะคะทุกคนถ้ายังไม่เหนื่อยหรือเปล่านะคะ <laughs> นอยมัดรวมวันที่3นะคะตัวเด่นที่ใจคำนวณมาได้จาก ฮานอยแยกก็คือเลข8กับเลข3นะคะทุกคนนั่นก็คือผลรวมนั่นเองนะคะทุกคนผลรวมจากฮานอยแยกที่ใจทำไว้นะคะ ก่อนหน้านี้เนาะที่คนที่ลงไปก่อนหน้านี้30นาทีนะคะ8ค่ะ8118 83 38 86 68 87 78 3 32 23 36 63 37 73 34 43 นะคะ คู่ตัวเด่นก็คือ 83 38 พี่น้อง คู่ที่ชอบนะคะ เจมัก3773 มักค่อยตามเด้อค่ะบอมักบอชอบผ่านพี่น้องค่ะ ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับฮานอยมัดรวมวันที่ 3 ตุลาคม 2568 นะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ FC โชคดีนะคะโชคโชคมันมันสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ